I'll make you mine. My mind, 'cause I got you.
คุณยังคงละลายเนื้อแช่แข็งแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่า การละลายใช้เวลานาน การสูญเสียสารอาหารในเนื้อสัตว์อย่างรุนแรง ลองใช้อุปกรณ์ละลายอาหารแช่แข็งนี้เลย ไม่เพียงแต่ละลายได้เร็วเท่านั้น และสารอาหารก็ไม่สูญหายไป รับรองรสชาติดั้งเดิม ใช้งานง่ายและปลอดภัย ผู้สูงอายุและเด็กที่บ้านสามารถใช้ได้ ยังตอบสนองความต้องการในการละลาย การระบาย และการฆ่าเชื้อ ฟังก์ชันการฆ่าเชื้อที่หลากหลายทำให้อาหารปลอดภัยยิ่งขึ้น กินได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ละลายน้ำแข็งอย่างรวดเร็วภายใน 3 วิ การอบแห้งด้วยอากาศช่วยให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้น อย่าใช้น้ำเพื่อละลายอาหารแช่แข็งอีก เนื้อสัตว์สูญเสียสารอาหารและทำให้ไม่สด รสชาติก็แย่มาก เครื่องละลายอาหารนี้ หลังจากละลายแล้วจะดูเหมือนเนื้อที่เพิ่งตัดใหม่ รสชาติอร่อยไม่ว่าคุณจะปรุงด้วยวิธีใดก็ตาม ขณะนี้มีโปรในเวลาจำกัด ซื้อกลับบ้านเพื่อสุขภาพสำหรับครอบครัวของคุณ